สวัสดีครับมาพบกับผมเช่นเคยบ่าวหยอมือสกลในช่องหำแหล่ Studio นะครับ
ครับ
วันนี้เราก็จะไปเที่ยวระยองกันนะครับ พาบ่าวลาวกับสาวลาว ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ระยองดิ
ชลบุรี
ชลบุรี
ชลบุรีบางแสนนะครับ <laughs> ไปบางแสนนะ
นะ
โอ้โห
อ๋อ
ไป ไปเที่ยวทะเลนะครับ พาไปพาบ่าวลาวไปดูทะเล
ครับ
ครั้งแรกของบ่าวตำรวจบ่าวลาว
อุ้ยอุ้ย
เออ
ชาติคน
พาไปสำรวจทะเล
พาไปสำรวจทะเลนะครับ
ดักปากการัง
ไป
พาตำรวจไปตรวจทะเล
ไปตรวจทะเลหน่อย ไปจับหอยจับกุ้งจับปู
นะฮะ
เออ
<laughs>
อันไหนจะนิ่มกว่ากัน
มา นี่ครับ อ้ายดนคนรูปหล่อ
บ่สบาย
ยังบอสบายช่วงนี้
<laughs> ว่าสบายดี
<laughs> มาเมืองไทยปุ๊บป่วยปั๊บ <laughs> ช่วงนี้ป่วยครับช่วงนี้ป่วย
อากาศเป็นใจเลยป่วย
อ่าตอนนี้อยู่ถนนเอ่อกรุงเทพ ชนเอ่อกรุงเทพระยองนะครับผม
ก็ จบข่าว
จบข่าว
ติดตามตอนต่อไป
แล้วไปเจอกันที่ปลายทาง เรียบร้อยบรรยากาศฝนตก ฝนพรำนะครับผม เรียบร้อยมาถึงหาดบางแสน บรรยากาศฝนตก ว้าอันนี้บรรยากาศคือหาดบางแสนนะฮะ เป็นยังไงล่ะจ๊ะถ่ายขนาดเลยครับ <laughs> เป็นยังไงล่ะอันไหนเอากระเป๋ามาทำไมหรอ
ทะเล
ฮะ อาล่าไม่พามา
อุ้ย
ไปเดินไปทางนู้นเดินไปทางนู้นอ่าถ่ายแล้วเดินไปด้วยนะ
โฟกัสเหลือเกินนะ
<laughs> อ่าโฟกัสเหลือเกินว่าเราอะนะเออ
โฟกัสมากนะ รถถ่ายด้วย
เออเจ้ากลางแต่เจ้านั่นแหละ เออ
โอเค
<laughs> ว่าเราก็มาบังเราจะเอาแน่โอ้ นั่นแหละนั่นแหละนะนั่นละฮะนั่นละฮะ ขึ้นบ่อยโดนไป
ไป
อ่า จัดข้อเลย
นะไปไปมู่เราไหม
ครับพี่
ยังไงนะขึ้นเรือนะฮะ
คนละสองร้อยบาทครับ
คนละสองร้อยเหรอเรือตัวไหนอ่ะ
เที่ยวรอบ เรือแบบไหนก็ได้ราคาเท่ากันหมด
ราคาเท่ากันเหรอ
มันสนุกคนละแบบ
คนละสองร้อย มันสนุกคนละแบบ
ครับ
มันมีแบบไหนบ้างมันมีตัวนั้นคืออะไร
การรถซิ่งอะเรือรถซิ่งเรียกเรือรถซิ่งราคาแพงหน่อย
อ่าเรือรถซิ่งแล้วไอเนี้ยไอเนี้ย
อันนี้เรือเรืออันไหนเรือโซฟา
เรือโซฟาแล้วอันนี้ก็เรือบิน
อันนี้เรือปลาปลาบิน
มันจะเหาะเหรอมันขึ้นได้กี่คนเนี่ย
มันคนไทยบินได้ นั่งได้หกคน
หกคนเลยเหรอหกคนมันขึ้นไหมอ่ะเหาะไหม
มันมีจัก ขึ้นครับขึ้นครับ
เหาะได้เหรอ
ได้ครับใช้เชือกลำลำแรงลาก
เช ด โอเคโอเค
มันสุกๆเร้าใจไม่มันไม่ต้อง
แล้วผม
เท่าไหร่นะคนเท่าไหร่นะ
คนละสองร้อยเหมือนกัน
ร้อยห้าสิบได้ไหมอ่ะ
โอ้พี่มันลากไกลพี่
โอเคโอเคได้ลากไกลเหรอลากไกลเหรอ
ไกลครับ
อ่าได้ได้ได้
ไปแล้ว
นั่นไงไปแล้วนะ อ่าเดินทางนู้นไป เดินไปดูสาวสาวๆหน่อยนะ <laughs> แหมจะได้ฝนตกว่ะ อ้าว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอ่า นี่นี่นี่ <laughs> เออ ยามยามค่ำนะฮะ เวลาหกโมงหกโมงสิบห้า บรรยากาศหกโมงสิบห้านะครับ เอ๋เขาเล่นกันให้แซ่ดเลย ไปเราก็จะลงกันด้วย
สี่คน
ไป
อ่าแล้วถ่าย
เออ <laughs> เราก็จะไปด้วยเราอ่ะ เราไม่หวั่นอยู่แล้วเราอ่ะ
ไม่ลงไม่รู้
เออ มาถึงที่แล้วมันต้องลองเห็นไหมไหนเห็นไหมไปช่วยสาวๆหน่อยดิแม่ทำไมคุณไม่ไปช่วยสาวๆ
พี่เสื้อผ้าไม่เปียกนะแบบไม่หล่น แบบเล้าใจแบบ
แบบเล้าใจแบบไม่หล่นเสื้อผ้าไม่เปียกนี่ ไหนไปไหนแล้วจันต้อยไปไหนแล้ว รอนี่นะรอนี่นะ จันขอดดิมิ จันขอดเอาไป
ไหน
ลุย ลุยน้ำ
เอาไอ้ดูเล่นบอลดี
เอาเหรอพอเป็นยังเล่นจะเล่นบ่
บ่แล้ว
อ่าค่อยเล่นกับไอดอลก็ได้
เออจะไปเล่นไปโดนไป
เออมา สองคน เออขึ้นรถเอาแบบไหนเอาแบบเอาแบบเหาะหรือว่าไม่ไม่เหาะเอาแบบนู่นก็ได้นู่นนู่นนู่น
ตัวนี้บินเลยได้นี่ตัวนี้
อันนี้บินเลยได้นี่
บินเชิดเลยเนี่ย
เออ อันนี้มันอันนี้มัน
ตัวเขาขี่แค่แค่นั้นจะซื้อหันตัวนั้นตัวธรรมดา
อันนี้มันไม่เปียกตัวนี้นะตัวนี้มันไม่เปียก แต่ตัวนั้นน่ะตัวนั้นน่ะเปียกหน่อยๆแต่มันได้อยู่ได้ตัวนั้นน่ะสนุกอยู่
แบบไหนก็ได้
นะเอาแบบนู้นดีกว่านนนนแบบนู้นดีกว่าเคยไปกับแม่ก็แบบนั้นแหละอะล่ะ
เล่นเรือปะครับ
ฉันจะเข้าฉันจะขึ้น
เล่นเล่นเรือปะครับ
เอาแบบไหนอ่ะ
เอาตัวนี้เหรอ
เออเอานี่เลย
แบบที่บินเนี่ยนะ
ฮะ
ไม่ใช่
บินเลย
พี่พี่เอาแบบนี้ว่ะไม่เปียกไม่คว่ำมันเล้าใจเลย
ไม่ไม่ไม่แบบนู่นนู่นแบบเปียกๆแบบเปียกๆแหละ
โซฟา ได้เลยกล้วยไปกี่คน
นะไม่แบบเป็นอะไรเนี่ยแบบโซฟาเนี่ย
โซฟาไปกี่คน
สอง
ได้มาเลย
คนละเท่าไหร่
สองร้อย
สองร้อยผู้
จะเห็นโว้
เออ
มาทุกเพลงแท้
ก็ยังถูกนะคนละสองร้อยนะ
เมื่อก่อนบ่สองร้อย ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเนี่ย
ร้อยห้าสิบเออเมื่อก่อนร้อยห้าสิบ
ยึดรถเราจะกลับแล้วนะ
ใส่เลย รองเท้าไม่ต้องเอาไป
เอาไว้ดิ
ขอบเติบไว้ มาแล้วครับวันนี้เรา วันนี้เราก็จะพาไอ้ดนนะครับ ไป เล่นเอ่อ เรียกเรียกอะไรนะเรียกอะไรเรืออะไรนะ
โน่นโน่นลำนู้นเลยพี่โซฟา
อ่า
เออลำเหลือง
อ่าโซฟาโซฟา โซฟานู่นนะฮะ
เอาไปมั้ง
เออว่ามันดูน้ำได้นี่หว่า
โซฟาเหรอ
โซฟา รัดแน่นๆนะ รัดแล้วดึงด้วยเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วดึง อ่า แล้วเราดึงเข้า คนละฝั่งคนละฝั่ง
ฟัง เอาหลังพิง
เอาหลังพิงไงอันนี้หลังพิงไอ้ก็
เว้นเว้นกลางไว้ จับเลยนี่อันนี้หันหน้ามาผม
ฮะ
เท้า
สนุกสนุก
นี่ชิ้นเล่นนะตรงกลางเว้นไว้
ได้
โอ้ ขาไม่ต้องล็อกนะ เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุพี่ข้อเท้าพลิก
อะไรนะ
เหยียดขาไปเลยไม่เหยียดขาก็ขัดสมาธิ
โอเค สนุกสนุกสนุก ไม่แรงไม่แรงเกินไป ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่มาเลย โอ้ โอ้ โอ้
ไปไป ไปไปไป
เออ ต้องหายจบเลยดิ เออ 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 สบายครับสบายง่ายๆชิวๆชิวๆชิวๆนะ นะโอ้โอ้ โอ้ไม่ชิวแล้ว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 ไม่ชิวไม่ชิว อันนี้ไม่ ไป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  ไปชิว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  ไปชิวไปชิวไปชิวแล้วไปชิวเอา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  เอาเอาโอ้ สุดยอด
โอเคไปต่อไปต่อ
อ่ะ
พี่เราต้องขาไว้ใส่นะพี่เดี๋ยวมันจะจะติด ขาพี่แล้วเดี๋ยวเวลาเราโหลดน้ำเนี่ยเดี๋ยวขามันติดนะ
โอเคโอเคครับ ต้องไม่หล่น ต้องไม่หล่น ต้องไม่หล่นต้องไม่หล่น เลย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้เอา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  เอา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 
<laughs>
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เห็นเราไหมกล้องเนี่ย เออเออจับ เออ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  เบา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 
<laughs>
A few moments later.
เออ
โอ้สุดยอด
เออ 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 อ่า อ่า
ไม่ได้ลง
สุดสุด สุดยอด
สุดยอด
อันนี้ยังช้าๆอยู่นะเนี่ย
เกรงใจกล้องนะ
กลัวกล้องหลุด เพื่อเก็บ อ่า ว้า ยังไงบ้างครับ
สุดยอด
<laughs> สุดยอดวะสั้น <laughs> เป็นยังไงบ้าง
โอ้รู้สึกตื่นเต้น
รู้สึกตื่นเต้นเหรออ๋ออันนี้ยังไม่ตกน้ำเลยเนี่ยถ้า banana boat เนี่ยคุณจะกลิ้งตกน้ำไหลหลุนๆเลยนะ <laughs> เอาแบบไม่เปียกเอาแบบ basic basic ก่อน
ต้องต้องลองพี่ต้องลอง boat ดู
เรียบร้อย
เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> ขาสั่น <laughs> โอ้
แสดงว่าต้องกินน้ำสลายหยดแน่เลย
ไม่ได้กินไม่ได้กิน
เกรงใจกล้องนะ
กลัวกล้องหลุด ไป เราได้เวลากันกลับแล้วสบายแล้ว เรามาค่ำเกินไป
ถือว่ามาถึงแล้ว
เออแต่เราก็โอเค เมื่อยปะ เมื่อยอยู่ปะ ไม่เมื่อยไม่เหนื่อยวะ ฮะ
ไม่เข็ด
ไม่แข็ง <laughs> เก่งเก่ง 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 มีอาการเกร็ง
ครั้งแรก
ครั้งแรกเนาะ
นี้เลย
เออครั้งแรกมันก็อย่างเงี้ยเนาะ เออ มีอาการเกร็งครับ มีอาการเกร็งเป็นบางส่วน มีอาการเกร็งเป็นบางส่วน คุณแม่ยืนดูนะครับคุณแม่ยืนดูอย่างเดียว ไปงั้นคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แหละครับคลิปพาบ่าวลาวกับสาวลาวมาเที่ยวทะเลนะครับบางแสนนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับพรุ่งนี้เราน่าจะไป Dream World กันเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
แม่กา